เออ โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PouNui หรืออาตมาฟ้าผ่าคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนั่นเอง โอ้เย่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  ก็นะครับ วันนี้ก็ทุกคนคงจะเห็นว่าผมนั้นมีท่ายืนที่แปลกไปนะครับ แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวตัวของ conrod ที่ EVO แล้วหรือ conrod Wizard King นั่นเองนะ ตัวนี้เป็นตัว Battle Pass เนาะครับ เป็นตัว Battle Pass เวลห้าสิบ เนาะ อันนี้เป็นตัวของร่าง shiny นะ เพราะว่าผมเติมพาสก็จะได้ตัวของร่าง shiny นั่นเอง ส่วนใครที่ไม่ได้เติมนะครับ จะได้เป็นตัวร่างธรรมดา ตัวร่างธรรมดาก็เฟี้ยวเหมือนกันทุกคนนี่ นี่ อันนี้คือ conrod ร่างธรรมดานะครับ อ่า อันนี้คือร่างธรรมดาที่ยัง ไม่ได้เป็น shiny นะครับ เป็นร่างธรรมดาเนาะ อ่า ในคลิปนี้ผมก็จะทำการรีวิวนะครับ ก็ แล้วก็จะไม่รีรอรอชงรอช้า <laughs> อะไรนะครับ แล้วก็จะไปทำการรีวิวให้ท่านผู้ชม เอ้ย ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับผม บาย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงใน wave ที่ สิบแปด แล้วนะครับผม ผมก็จะทำการ ขายตัวของโทโดโรกิและวางตัวของ conrod กันเลยนะครับ วางขั้นแรกอยู่ที่ สองพัน นะครับผม อ่า conrod ผมเล่นเลเวลแปดสิบอยู่นะครับ ยังไม่เวลร้อยนะครับ แล้วก็จะมาลอง test damage กันเลย วางเลย ปุ๊บปุ๊บ เปิดมา damage จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบหก และความเร็วโจมตี แปดจุดหก วินาที แล้วก็ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ครับ วงในการโจมตีเป็นวง Circle แอล อี นะครับ เป็นวงวงกลมแบบนี้เลย ตีเป็นวงกลมเนาะ ดูเอฟเฟกต์การโจมตีกันทุกคน นี่โคตรเท่ทุกคน มีแบบกระจกกระจกอย่างเฟี้ยว อัพขั้นต่อไปใช้เงิน สามพัน ครับ อัพเลย ตุ้ม damage เพิ่มไปเป็น เก้าพันสามร้อยเก้าสิบสาม ความเร็วการโจมตี เจ็ดจุดเจ็ด วิ และระยะ ยี่สิบสี่จุดสี่ ครับผม นี่ท่าโจมตีก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน เฮ้ยแต่มัน smooth ดีว่ะ ท่าโจมตีผมชอบมาก แบบ so smooth อะดูเจียวเจียวเจียวแบบ น่ารักน่ารัก แล้วก็ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าพัน ครับ ไปเลย damage เพิ่มไปเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ความเร็วในการโจมตี หกจุดเจ็ด วิ และระยะ ยี่สิบห้าจุดห้า การโจมตียังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมทุกคน อัพขั้นต่อไป ใช้เงิน หกพัน ครับ เปลี่ยนการโจมตีเป็น S อะไรวะเนี่ย เอลโด เอลโดเชีย เอลโดเชีย อ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม อัพไปแล้ว หกพัน ปึ๊บ เปลี่ยนการโจมตีเป็นอย่างงี้ เป็นแนว อุ้ย เป็นการฟันนะทุกคน damage ได้มาเป็น สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ความเร็วการโจมตีเพิ่มมาเป็น เก้าจุดหก วิ และระยะ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ เปลี่ยนการโจมตีเป็นแนวยาวนะครับ เป็นแบบแนวนอนแนวยาวนะทุกคน เป็นเลน โจมตีเป็นเลน ภาพ หนึ่งฮิตนะครับ ตัว conrod เป็นเอ่อเป็นตัวพื้นนะครับ ตีเวทธาตุลมนะครับผม ลืมบอกเนาะ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อัพเลย ปั๊บ damage ขึ้นไปเป็น สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ความเร็วการโจมตี เก้าจุดหก วิ ระยะ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ครับ นะ ตัว conrod ยังไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน เก้าพัน ครับ damage เพิ่มไปเป็น ห้าหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสอง ความเร็วในการโจมตี เก้าจุดหก วินาที และระยะ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ครับ อ่า ยังไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์การโจมตีนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เปลี่ยนการโจมตีเป็น Doom Gate นะครับ อ่า Doom Gate ทุกคน ไปเลย หนึ่งหมื่นสองพัน ปั๊บ damage เพิ่มไปเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ แล้วก็ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ เก้าจุดหก วิและระยะ สามสิบห้า นะครับ เนี่ยผมทำการหลบ skill การโจมตีของ conrod นะครับ เดี๋ยว spoil เนาะ เรามา spoil ตอนนี้ดีกว่า เปลี่ยนการโจมตีเป็นวงใหญ่ๆนี่เลยทุกคน ใหญ่มาก Circle เอ โอ อี วงใหญ่มาก conrod จะทำการเรียกอุกกาบาต เฮ้ย โคตรเฟี้ยว ดูใหม่ ดูใหม่ นี่ดู วินขึ้น อุกกาบาตตก ปุ้ม ตีหนึ่งฮิตครับผม เฮ้ย มันตีบินได้ป่าวะเนี่ย มันมันดูสูงยังวะ เฮ้ย ตีบินได้ทุกคน สุดยอด สุดยอด ตีบินนะครับทุกคน ตีบินได้ครับ conrod เฮ้ย เป็นตัว Battle Pass ที่ตีบินได้เหรอ เยี่ยม โคตร god เอาเรื่องทุกคน โอเค ไม่รอช้า อัพขั้นต่อไปเลย ใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ครับ ไป damage เพิ่มไปเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ความเร็วการโจมตี เก้าจุดหก วิและระยะ สามสิบหกจุดหนึ่ง ครับ โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน ครับ ไปเลย อ่า ขั้นนี้ max แล้วนะครับ อัพเกรดแปด damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันแปดสิบแปด และความเร็วการโจมตี เก้าจุดหก วิ ระยะ สามสิบสามจุดสอง ครับผม ยังเลเวลแปดสิบอยู่นะครับ ถ้าเลเวลหนึ่งร้อย มี มีลุ้นหนึ่งแสนนะ เอ้ย มีลุ้นสองแสนนะครับ damage โหย อันนี้คือแบบ pure ๆเลย ไม่มีฟู ไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัว conrod วางได้กี่ตัว เช็ค ตัว conrod วางได้สามตัวครับทุกคน อ่า เรามาทำการลอง buff กันหน่อยดีกว่า มา พระเอกมาแล้วนะครับ กิฟฟิน ลองลอง อ่า ลอง buff เลยทุกคน ปั๊บ มาเรามาดู damage ของจาก หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันแปดสิบแปด เป็น สามแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ อู้ เยอะอยู่นะ เวลแปดสิบ ตีแอร์ได้ด้วย เอ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา conrod โอเค มา buff ตัวของเวนดี้กันต่อเลย ไม่รอช้า ไปอีกหนึ่งเท่า ไปเลย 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 ตีหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบสี่เลยทุกคน สุดยอด ทุกคนหลอดตีแอร์ด้วย ทุกคนผมก็ประทับใจตรงนี้ เอาไว้ โอเค ทุกคนมาถึงช่วงสรุปแล้วนะครับ รอบนี้ผมขอไม่ทำการนั่งนะ เพราะว่า ถ้ายืนแม่งโคตรแอคโคตรหล่อครับทุกคน เออ โอเค เรามาเริ่มพูดในตัวของข้อดีของ conrod ที่ผมสังเกตเห็นก่อนนะครับ น่า ตัวของ conrod เนี่ย เป็นตัวที่ อ่า อัพตันมีวงการโจมตีกว้างนะครับ แล้วก็ตีแอร์นะครับ ระยะระยะไม่แย่เลยนะครับ ระยะไม่แย่เลย ตีแอร์ด้วยนี่คือข้อดีนะครับผม วงการโจมตีใหญ่ครับนะ อันนี้คือข้อดีของตัว conrod นะครับ ไปที่ข้อเสียกันบ้างดีกว่านะครับ ข้อเสียของ conrod นะครับ conrod เป็นตัวที่ อ่า เมื่ออัพ max ตีแอร์เนี่ย conrod ตีเพียงแค่ฮิตเดียวนะครับ อันนี้คือข้อเสียของตัว conrod เนาะ เออ แล้วก็ตัวของ conrod เนี่ยดูเหมือนจะใช้เงินเยอะ ด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ผมก็ไม่ได้คำนวณว่าเยอะไหม เอาเป็นว่าข้อเสียหลักๆของมันเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นว่ามันตีฮิตน้อยมากครับ มันตีฮิตเดียวเนาะ อันนี้คือข้อเสียที่ผมเห็นได้ตอนนี้เนาะ กับความเร็วในการโจมตี อ่า ใช่ ความเร็วในการโจมตี เป็นตัว Circle เอ โอ อี ที่ตีช้าในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นบางตัวเนาะ อ่า คือตีแทบจะความเร็วการโจมตีนี่แทบจะถูๆไถๆกับพวกตูตี Full เอ โอ อี เลยทุกคน แต่พวก Full เอ โอ อี มันก็ ถึงมันจะตีช้าแต่คือมันตีทั้งวงอะตัวของ conrod เนี่ยตีเป็นแค่ Circle เอ โอ อี วงหนึ่งเนาะ อืม ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นข้อเสียของตัว conrod นั่นเอง อ่า สุดท้ายนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวอาตมาจะได้มาลงคลิปให้บ่อยๆเนาะ เออ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการ รีวิวตัวของคีโรหรือคีระ อีโว นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำได้แล้วเนาะ แต่ว่าคลิปจะลงวันอื่นเนาะครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีและบ๊ายบายครับผม